สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวรุ่นนี้นะคะ WMARK NG-9002 นะคะ รุ่นนี้ได้มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุด มี 3 สี คือสีน้ำเงิน สีทอง แล้วก็สีแดง วันนี้เรามารีวิวให้คือสีแดงนะคะ กล่องก็จะเป็นประมาณนี้ กล่องใหญ่มากนะทุกคน กล่องใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูเนาะ อันนี้เป็นกล่องภายในนะ สวยมาก สลักสีทอง เดี๋ยวมาดูข้างในมีอะไรบ้าง นี่เป็นสีแดงนะคะที่ได้มา คือสวยมาก อันนี้ นี่ อันนี้คือตัวเครื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้าง นี่มีคู่มือ อันนี้เป็นที่เก็บไรผมนะคะ แล้วก็นี่เป็นกันลื่นนะคะ ของแบตเตอเลี่ยน เป็นกันลื่นของ WMark ของแบตเตอเลี่ยนนะคะ นี่ signature คือตัวนี้มีกรอบให้ด้วย เป็นสีดำนะคะ สีดำ เบื่อสีดำ อ๋อ เบื่อสีแดงก็ใส่สีดำ เบื่อสีดำก็ใส่สีแดง สามารถเปลี่ยนกรอบได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวใส่ถุงก่อน เดี๋ยวถุงจะหาย <laughs> แล้วก็จะมีแปรงปัดน้ำมันหยอดแบตเตอเลี่ยนนะคะ นี่ มีแท่นชาร์จให้ด้วย รุ่นนี้มีแท่นชาร์จให้ด้วย คือหล่อมาก คือเท่มาก คือแบบ วางไว้แล้วก็แบบ smart มากอะ ดูดีมีระดับ อันนี้มีเบอร์รองให้ทั้งหมด 6 เบอร์นะคะ มีเบอร์รองให้ทั้งหมด 6 เบอร์ เดี๋ยวเบอร์รองวางก่อนเนาะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตนะคะ ที่ชาร์จแบตประมาณนี้นะ ที่ชาร์จแบตเป็นของ WMark นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น WMark NG-9002 ความเร็วรอบมอเตอร์อยู่ที่ 9,000 RPM นะคะ ชาร์จแบตอยู่ที่ 3 ชั่วโมง ใช้งานได้ 120 นาทีนะคะ ความเร็วรอบมอเตอร์คือแบบสุดยอดมาก รุ่นนี้คือ 9,000 RPM เลย แล้วเบอร์รองอะค่ะ พิเศษที่เบอร์รองคือเป็นแม่เหล็ก เบอร์รองเป็นแบบแม่เหล็กนะคะ เบอร์รองมีทั้งหมด 6 เบอร์นะคะ เบอร์รองมีทั้งหมด 6 เบอร์ เป็นแบบแม่เหล็กเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูว่าทั้ง 6 เบอร์มีเบอร์ไหนบ้างนะคะ อันนี้เบอร์รองเบอร์ เดี๋ยวเนาะ เบอร์รองมีเบอร์ 0.5 เบอร์ 1 เบอร์ 1.5 แล้วก็ เบอร์ 2 เบอร์ 3 แล้วก็เบอร์ 4 นะคะ เบอร์รองให้ทั้งหมด 6 เบอร์เลยนะคะ ส่วนตัวเครื่อง เดี๋ยวใส่เบอร์รองให้ดูเนาะ สักอัน เนี่ย เป็นแม่เหล็กแบบดูดเลยนะ อันนี้ตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่อง ตรงนี้โปร่งนะคะ เป็นแบบโปร่ง จะเห็นด้านในนะ ด้านในจะเห็นตัวเครื่องมือด้านในนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสถานะไฟบอกสถานะการใช้งานนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นระดับการปรับฟันนะคะ อันนี้ฟันของตัว WMark รุ่นนี้นะคะ นี่เป็นเบอร์ นี่เป็นตัวฟันนะคะ นี่รอบเครื่องเป็นแบบนี้ แล้วนี่เป็นที่ชาร์จแบต เรามาฟังเสียงตัวเครื่องกันดูนะคะ เสียงเครื่องก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็แนะนำให้ติดต่อที่เพจ Barber Center นะคะ หรือว่าจะกดลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ